มีอะไรน่าสนใจไหม นกฮูกไหม
ลูกละตัว ตัวละลูกเลยค่ะ วันนี้โปรโมชั่น
หรือว่าม้าไหม
สามลูก 40 บาท
ฮะ
สามลูก 40 บาทเลย
10 บาท 10 บาท ดูไปเรื่อยๆ ครับ
ไอ้ม้าลายก็น่ารักอยู่นะ
ให้เขาบอก ให้บอกครับ
ลูกละตัว ตัวละลูก
10 บาท 10 บาท เหรียญ 10 เหรียญเดียวครับ ลูกละตัว ลูกละตัว ลูกละตัว
โอ้ ฝรั่งก็ปาแม่นครับฝรั่ง <laughs> ก็สวัสดีครับผม เที่ยวตามอำเภอใจ
เอาลูกเดียวก็ได้เลยจ้ะ นะครับ ลูกเดียวได้เลยครับ ตัวใหญ่
ปาอีก ฝรั่งปาอีก เดี๋ยวดู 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 ฝรั่งปาแม่นนะ <laughs> เลือกลูกดอกเลย เอาดิ วัดเลย เอาเลยได้
สีขาวเลยลูก เหรียญ 10 เหรียญเดียวจ้า เหรียญ 10 เหรียญเดียว เลือกได้นะครับ
เอาไปดอกหนึ่ง <laughs> สี่ ห้า
<laughs>
เอาร่มมา